สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เรายังอยู่ในบทเดิมนะคะ Unit 9 Craft Time นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการประดิษฐ์นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคนะคะ การถามจำนวนสิ่งของนะคะ จะพามาเรียนรู้ประโยคหนึ่งอย่างนะคะ คือ I have I have นะคะ I have แปลว่าฉันมีนะคะอ่ะเราไปดูตัวแรกนะคะ I อ่ะออกเสียงตามครูด้วยนะคะ I แปลว่าฉันนะคะ ต่อมา have have แปลว่ามีกินหรือว่าดื่มนะคะ แต่ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้ถึง have ที่แปลว่ามีนะคะอีกรอบนะคะเด็กๆ I have I have นะคะ I แปลว่าฉัน have เราจะเรียนในชั่วโมงนี้แปลว่ามีนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะเด็กๆ I have two pens. I have two pens นะคะเลข2ถ้าสิ่งของมี2อย่างขึ้นไปเราจะเติมท้ายคำนามด้วยตัว h นะคะ แปลว่า2อย่างขึ้นไปนะคะ I have two pens. I have two two แปลว่า2 pen pen แปลว่าปากกานะคะ I have two pen. I have two pen แปลว่าฉันมีปากกา2แท่งนะคะนี่คือปากกา ต่อมาประโยคที่2 I have three rulers. I have three rulers. I ฉัน have มี three 3 rulers rulers นะคะ เราจะแปลว่าฉันมีไม้บรรทัด3อันนะคะอ่านอีกรอบนะคะเด็กๆ I have two I have three นะคะ three ที่แปลว่า3 rulers ฉันมีไม้บรรทัด3อันนะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะยังอยู่ในบทที่9นะ หน้าในหนังสือภาษาอังกฤษหน้า69นะคะ ค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ งานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำคือให้นักเรียนเขียนประโยคพร้อมกับคำแปลนะคะ ลงไปในสมุด เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะครูจะพาทบทวนอ่านอีกรอบนะคะ เด็กๆ I have two pens. I have two pens นะคะ ก็คือฉันมีปากกาสองแท่งนะคะ ต่อมา I have three rulers. I have three rulers นะคะ Have แปลว่ามี three แปลว่า3 ruler แปลว่าไม้บรรทัด ฉันมีไม้บรรทัด3อันนะคะ งานในชั่วโมงนี้นะคะ งานนะ ให้นักเรียนเขียนหน้านี้ลงไป มีทั้งหมด 4 บรรทัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ ในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ